สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ เอกนะครับอีซูซุแสงฟ้าครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้ารถข้างๆของผมคันนี้ก็จะเป็น MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Elegant Smart นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ สีที่เห็นนี่คือสีน้ำตาลนะครับ ที่ผมมารีวิวคันนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการให้ลูกค้าได้เห็นว่าสีน้ำตาลนะครับ ในเวลาที่อยู่ในโชว์รูมหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีแสงสว่างมากดีกว่าครับ ว่าสีมันจะใกล้ค่อนข้างใกล้เคียงกับสีดำนะครับ รายละเอียดอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ มาชมครับผม เริ่มแรกเลยก็คือในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ในส่วนของตัวช่วงช่วงหน้าของตัวรถก็คือไฟหน้านะครับ ก็ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Daylight นะครับ แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ แอล อี ดี สีขาว แล้วก็ แอล อี ดี สีขาวแล้วก็เป็นตัว Daylight นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือสีบรอนซ์เงินนะครับ ชิ้นบนสีบรอนซ์เงินส่วนตัวด้านล่างเอ่อด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีโครเมียมนะครับ แล้วตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆยิงทรายมาครับ ขยับลงมา ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุด ด้านข้าง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจุดกลาง นะครับผม เป็นทั้งหมด สี่ จุดหน้านะครับ ขยับมานิดนึงครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกของตัว MU-X ตัว Elegant Smart นะฮะ ไฟตัดหมอกตรงนี้จะเป็นหลอดสี อ่า เป็นหลอดไฟสีขาว เป็น แอล อี ดี หลอดไฟสีขาวนะครับผม ขยับมาด้านข้างของตัวรถนะฮะ ด้านข้างของตัวรถก็มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะฮะ ล้อแม็กที่เห็นเนี่ยครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ออกเป็นสีบรอนซ์เงิน บรอนซ์เงินค่อนเข้มนิดๆนะฮะ เป็นสีบรอนซ์เงินขนาด ขอบ สิบแปด นิ้ว มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ขยับมาตอนนี้ในส่วนของตัวกระจกหูช้างนะฮะ ก็สีเดียวกับตัวรถนะฮะ พร้อมหลอดไฟ เลี้ยวเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ภายในครับ ภายในของฝั่ง ผู้โดยสาร ข้างผู้ขับขี่นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะ สีเอ่อสีค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวสีรถเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ปรับด้วยมือยังไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ ในรุ่นของตัว Elegant Smart นะครับ มาเราไปดู ทาง ด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวไฟเบรกกับไฟถอยหลังก็จะเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับ ขาดไม่ได้เลย โลโก้ Isuzu แสงฟ้าครับ โลโก้ Isuzu แสงฟ้านะครับ แล้วก็ โลโก้ของ MU-X นะครับ เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์หลังทั้งหมด สี่ จุดหลังนะครับ ฝาท้ายครับ เดี๋ยวนี้ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ ขึ้นไฟฟ้า ปิดก็ด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายดูสวยงามนะฮะ มาดูฝั่ง ด้านข้างฝั่งผู้ขับขี่บ้างครับ ตรงนี้ ล้อแม็กด้านหน้าด้านหลังก็คือลายเดียวกันสีเดียวสีสีบรอนซ์เงินนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว ให้ดูสิ่งแรกเลยก็โอเคกุญแจครับ เป็นกุญแจเป็นตัวระบบ push start นะครับคือสตาร์ทจากตัว ด้านข้างตัวนี้นะฮะที่ตัวคอนโซลด้านเอ่อคอนโซลกลางตัวนี้ครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นะครับ กระจกไฟฟ้าฮะแล้วก็ตัวพับกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับเปลี่ยนทิศทางของตัวกระจกครับ พวงมาลัยหุ้มหนังครับที่เห็นตรงนี้พวงมาลัยหุ้มหนังขนาด ต้องบอกว่าขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะฮะแล้วก็ ออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็หนังค่อนข้างจับแล้วก็ค่อนข้างที่แบบดีเลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction นะครับปรับวิทยุนะครับแล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้และส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะครับ ขยับมาตรงกลางบ้างดีกว่าครับตรงกลางจะเป็นจอวิทยุขนาด เก้า นิ้วนะฮะจอวิทยุขนาด เก้า นิ้วแต่ต้องบอกว่าแต่ยังไม่มีระบบนำทางนะฮะระบบนำทางจะมีในรุ่นของตัวท็อปก็คือตัว Ultimate นะฮะ ขยับลงมาครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Air Digital นะครับ แล้วก็ เกียร์ที่เห็นก็คือเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีระบบ เบรกมือครับแล้วก็ auto brake hold ครับผม auto brake hold ครับ เบาะผู้ขับขี่ครับย้ำอีกทีนึงเบาะผู้ขับขี่เป็นเบาะสีน้ำตาลนะฮะที่เห็นตัวนี้ สีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยครับปรับทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็ปรับเบาะขึ้นได้นะครับเอนนอนได้เหมือนกัน ก็ ที่ผมรีวิวคนนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับผมต้องการให้ลูกค้าได้เห็นตัวรถสีน้ำตาลนะฮะว่าเวลาจอดอยู่ในที่ร่มหรือจอดในค่อนข้างที่ไม่ค่อยมีแสงนะครับสีมันค่อนข้างใกล้เคียงกับสีดำแล้วครับก็เลยถ่ายรีวิวให้ดูนะครับว่า สีน้ำตาลมีไงบ้างเพราะต้องบอกว่านานๆทีจะได้เจอคันสีน้ำตาลด้วยครับผม แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปผมย้ำอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ผมมีรถ ตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant Smart นะฮะสีบรอนซ์เงินที่จะรับรถได้ช่วงปลายเดือนของมิถุนายน หกห้า นะครับมีอยู่หนึ่งคันลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม